สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติพารวยทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม ไปชมทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่พิเศษ ในพื้นที่ เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร ครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนเพชรเกษมขาออกนะครับมุ่งหน้า ไปยัง ทาวน์โฮมที่จะพาท่านผู้ชมไปชมในวันนี้มาถึงตรงนี้นะครับปากซอยเพชรเกษม 79 เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับทางขวามือก็จะเป็นตลาดสด 79 นะครับแล้วก็จะมี ร้านสะดวกซื้อนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็ 2 ร้านด้วยกันฉะนั้นแล้วตรงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ครับ หน้าปากซอยตรงนี้ก็จะมี วินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ ซึ่งจักรยานยนต์รับจ้างนั้นนะครับก็จะมีอยู่ตามจุดในซอยอย่างทั่วถึงอยู่ตรงนี้สะดวกสบายทุกอย่างเลยครับ จากปากทางปากซอยเพชรเกษม 79 ไปยังทาวน์โฮมที่จะพาท่านผู้ชมไปชมในวันนี้ระยะทางเพียงแค่ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ซอยชุมชนหรรษา 79 แยก 6 เราก็จะเลี้ยวขวาครับ ที่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะเข้าออกได้ หลายเส้นทางด้วยกันนะครับเชื่อมต่อกันได้หมดเลยนะครับ เอาที่สะดวกสบายตรงนี้ก็จะมีจากปากซอยเพชรเกษม 79 และก็จาก ในซอยเพชรเกษม 81 นะครับหรือว่าถนนมาเจริญก็จะมาเลี้ยวตรงซอยมาเจริญ 3 นะครับจากซอยมาเจริญ 3 มาตรงนี้เพียงแค่ 850 เมตรเท่านั้นเองครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้นะครับก็จะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับสไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ทาวน์โฮมนะครับก็จะมีหน้ากว้าง 5 เมตรด้วยกัน และนี่ก็จะเป็นภายในตัวบ้าน ในส่วนของพื้นนั้นก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต และก็จะมีแอร์ขนาด 18,000 BTU ประตูนะครับก็จะเป็น ประตูกระจกเขียวตัดแสงแบบบานเลื่อน ท่านผู้ชมครับ ทาวน์โฮม 2 ชั้น สไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่พิเศษ ในโครงการหันษา S81 จะตั้งอยู่ในซอยชุมชนหันษา 79 แยก 6 ก็จะมีเนื้อที่ 22.5 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องครัว และ 2 ที่จอดรถ บ้านก็จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดง บ้านเลขที่ 999/5 สร้างมาแล้วประมาณ 3 ปี ในส่วนของตัวบ้าน ก็จะยาวประมาณ 7.4 เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกออกเป็น 2 โซนด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งโซนเปียกและก็โซนแห้ง ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ถัดมานะครับ ถัดไปอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องครัวทางด้านหลัง ห้องครัวนั้นก็จะยาวประมาณ 2.8 เมตร ตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีปั๊มน้ำแท้งน้ำนะครับ ก็จะอยู่ด้านในส่วนของห้องครัวตรงนี้แหละครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูตามภาพเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในย่านชุมชนนะครับ แต่ไม่แออัดนะครับ สงบเป็นส่วนตัวในซอยก็จะเป็นซอยตันครับ การเดินทางสะดวกสบายเชื่อมต่อหลายเส้นทางนะครับ เส้นทางหลักก็จะเป็นถนนเพชรเกษม เชื่อมต่อกับถนนพุทธมณฑลสาย 3 ถนนมาเจริญซอยเพชรเกษม 81 ถนนบางบอน 5 ถนนเอกชัย ถนนพุทธสาคร และถนนพุทธมณฑลสาย 4 เดี๋ยวเราต่อกันไปชั้นที่ 2 เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมที่มีเวลาก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ดูแบบเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถือว่าดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คิดแล้วสบายใจดี อยู่ตรงนี้ก็จะมีรถเมล์วิ่งผ่านหลายสายนะครับ ทั้งทางถนนเพชรเกษม และก็ถนนมาเจริญนะครับ ซอยเพชรเกษม 81 และก็อีกไม่ช้านะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายพุทธมณฑลสาย 3 ซึ่งมีโครงการแล้วนะครับ อนาคตนะครับ อันใกล้นี้น่าจะได้มีโครงการขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ใช้กัน เรามาต่อกันในส่วนของชั้นที่ 2 เลยนะครับท่านผู้ชม พอขึ้นมาเลี้ยวขวานะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของชั้นที่2นะครับ แยกโซนเปียกและก็โซนแห้งเหมือนกันนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนั้นก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับ มี 2 ประตูด้วยกันนะครับ จากประตูตรงนี้แล้วก็ในส่วนของเข้าจากประตูทางด้านห้องนอนใหญ่นะครับ เข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็น Master Bedroom นะครับ ห้องนอนใหญ่อยู่ทางด้านหน้าบ้าน นะครับ ในส่วนของพื้นนั้นก็จะปูด้วยไวนิล SPC นะครับ ซึ่งจะ มีความ เรียกว่ากันน้ำกันปลวกได้ดีนะครับ ทั้ง 3 ห้องเลยนะครับ ในส่วนของห้องนอน นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ดีอย่างไรดีอย่างนี้ครับ ก็จะรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านเสริมสวย ร้านยา ตลาด มากมายเลยครับท่านผู้ชม และนี่ก็จะเป็นประตูห้องน้ำอีกด้านหนึ่งครับ พื้นโซนแห้งโซนเปียก ในส่วนของสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของคอตโต้ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องนะครับท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆ อยู่ใกล้สำนักงานเขตหนองแขม ตลาดสด 79 วัดอุดมรังสี โรงเรียนวัดอุดมรังสี เพียงแค่ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตลาดนัดวัดอุดมนั้นก็จะมีทุกเย็นวันจันทร์พุธและวันศุกร์ครับ สามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ให้ผู้ชมได้เห็นตามภาพกันเลยครับ ห่างจากเดอะมอลล์บางแค ประมาณ 8.5 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลพระราม 2 ประมาณ 19 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลศาลายาประมาณ 20 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีแมคโครเพชรเกษมขาออกประมาณ 6 กิโลเมตร และถัดมานะครับห้องติดๆกันอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นห้องนอน แต่ว่าในส่วนของเจ้าของบ้านก็จะจัดเป็น ห้องพระนะครับสำหรับไหว้พระสวดมนต์นะครับทำสมาธิให้จิตใจ ผ่องใสมีความสุขตามสภาพครับท่าน ท่านผู้ชมครับ เดินทางมาจนสุดทางแล้วสำหรับคลิปนี้ ทาวน์โฮม 2 ชั้น สไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่พิเศษ เนื้อที่ 22.5 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง ปั๊มน้ำ แทงน้ำ เครื่องกรองน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น กล้องวงจรปิด ระบบเปิดปิดไฟอัจฉริยะ และระบบ motion sensor ในราคา 2,590,000 บาท ค่าโอนผู้ขายออกให้ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ที่เบอร์โทรและไลน์เจ้าของบ้านโดยตรงเลยนะครับ 094-870-7403 และ 088-653-1931 ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงตอนนี้ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมในคราวถัดไป ท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สุขกายสุขใจทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ